สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีกันวันนี้นะครับนะมาพบกับผมเหมือนเดิมครับนะถึงแล้วพี่นะฮะสำหรับอ่าพระขุนแผนผงพลายกุมารรุ่นแรกนะครับแต่เป็นของอีเจ้าเจ้านี้ได้มาสิบสามลุ้นนะครับเจ้านี้ได้มาสิบสามลุ้นเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันพี่สำหรับ อี พี กลางวันนี้นะครับถ้าหากชอบถูกใจ รายการไหนนะครับนะติดต่อมาได้เลยพี่ ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ นะฮะ ไอ ดี มีสอง ไอ ดี นะพี่นะ อีก ไอ ดี หนึ่งคือเบอร์โทรน้องเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยนะครับพี่ๆนะฮะ รายการที่หนึ่งนะฮะนี่เรามาแกะกันเลยฮะ ได้มาจากพี่ๆนะครับอีกสิบสามลุ้นนะครับโอ้โหยังดีฮะยังที่แบ่งมาให้น้องนะฮะคิดว่าจะถึงพรุ่งนี้ครับนะถึงต่อจากอ่าเมื่อเช้าเลยนะครับวิ่งไปเอาที่โกดังมาเลยฮะตอนสิบโมงนี่ฮะ ส่วนลุ้นนะครับเรายังเหลืออยู่ที่พี่รังลุ้นของเรายังเหลืออยู่นะประมาณสี่ อ่าสิบสิบห้ายี่สิบอ่าเหลือประมาณอีกสิบสิบแปดเอ้ยสิบประมาณยี่สิบสี่ลุ้นอยู่พี่ประมาณยี่สิบสี่ โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาฮะรายการแรกฮะ โอ้โหติดจีวรมาเลยพี่รายการนี้ติดจีวรมาเลยฮะ ผมขอดูใบรายการสักครู่นะครับ รายการนี้เดือดมาเลยครับพี่รายการนี้นะครับ โอ้โหเนื้อผงพญางิ้วดำนะฮะ รายการนี้ฮะ โอ้โห ด้านหลังฝังทองกุมารนะครับพระผงพรายพี่ นะดูดิฮะฝังจีวรเลยพี่ รายการนี้ฝังจีวรเต็มแผ่นนะฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์สองหนึ่งนะพระผงพรายกุมารนะฮะ รายการนี้มีของพระอาจารย์ดิเรกนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อย นะสวยๆวันนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองครับ มาฮะรายการที่สองครับ รายการที่สองครับรายการนี้เปิดออกมาฮะ โอ้โห รายการนี้เปิดมาพี่มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยฮะ รายการนี้มีแต่แปดเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อดินเจ็ดโป่งเนี่ยฮะหลังฝังมีดอาคมพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดนะฮะ โอ้โห รายการนี้ขอสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะมีแต่รายการเด็ดๆนะฮะโอ้โห ต่อมาฮะรายการที่สามครับ เลือกครับมีแต่เด็ดๆสวยๆกันเลยพี่นี่ฮะ รายการที่สามเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงพายกุมารนะครับเนื้อชมพูโรยจีวรครับ เลขคนเบอร์หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับรายการนี้เอาไปครับสองร้อยบาทพอพี่ชายรายการที่สามนะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่เปิดออกมาฮะ รายการนี้นี่ครับ เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะพี่นะ ฝังพลอยแดงครับพี่ชายนะครับ เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีฝังพลอยแดงเลขค้นเบอร์หกสิบห้าครับรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับ เอาไปสองร้อยบาทนะครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านสาวหลงฮะ นี่ฮะใส่หน้ากากเงินแท้ครับรายการนี้หน้ากากเงินแท้เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบสองครับรายการที่ห้ารายการนี้หน้ากากเงินแท้นะพี่นะขอที่สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ นะฮะขอที่สามร้อยบาทนะครับหน้ากากเงินแท้นะพี่ไม่ใช่งานชุบนะครับ ต่อมาฮะรายการต่อมาฮะรายการที่หกนะ รายการที่หกเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาฮะ เนื้อดินเผาฮะตะกรุดสามกษัตริย์พี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสี่ฮะโอ้โหตรงนี้สวยจริง เนื้อดินเผานะฮะตะกรุดสามกษัตริย์เลขโค้ดเบอร์สิบสี่ฮะโอ้ยเนื้อดินเผาสวยนะพี่นะ พระขุนแผนเนี่ยฮะงามๆอย่างนี้พี่ เนื้อดินเผาพี่พลาดได้ไงฮะ ตะกรุดสามกษัตริย์พี่รายการนี้ขอที่สี่ร้อยพี่ เนื้อดินเผานะพี่นะขอที่สี่ร้อยบาทนะครับงามๆ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้อดินแดงมหานิยมฮะ เนื้อหินแดงมหานิยมพี่ รายการนี้ได้โค้ดเบอร์แปดสิบสามฮะเนื้อหินแดงมหานิยมรายการนี้ได้โค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบสามฮะ โอ้โหรายการนี้นะครับนะขอที่สี่ร้อยนะพี่นะ เนื้อเนื้อหินแดงนะครับเนื้อหินแดงมหานิยมพี่ รายการนี้ขอที่สี่ร้อยนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับโอ้โห แต่ละรายการเนี่ยเดือดเดือดทั้งนั้นนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะรายการที่แปดครับ รายการที่แปดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีมหาเวทหน้ากากยายักษ์ครับ เนี่ยฮะด้านหลังฝั่งกุมารเนี่ย เลขของเบอร์สามสิบเจ็ดพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่รายการที่แปดนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับ พี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่เก้าฮะ <coughs> ลายโอ้โห รายการที่เก้าพี่รายการนี้นะฮะ โอ้โห เนี่ยฮะ มหาเวทหลังแบบครับ นี่ฮะสองหน้าพี่ สองหน้าพี่สวยๆฮะ โอ้โห สุดจัดพี่รายการนี้เลข code number ไปที่แปดสิบหกฮะ จีวรเต็มหน้าครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่รายการที่เก้าครับโอ้โห ต่อมารายการที่สิบครับพี่ชาย รายการที่สิบครับเปิดมา โอ้โห รายการนี้ฝังเม็ดอุฮะ เลข code number หกสิบสองครับ ฝังเม็ดอุพี่เอาไปสองร้อยบาทพอฮะ รายการนี้เนื้อแร่เหล็กกระพี้นะครับเอาไปสองร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบนะครับ ต่อมาฮะรายการถัดไปพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อชมพูสะกดใจฮะ หลังฝังตะกรุดโทนสามดอกเลข code number หมายเลขสองสองฮะ เลข code number หมายเลขสองสองพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เนื้อเนื้อชมพูสะกดใจฮะ รายการที่สิบเอ็ดเนี่ยต่อมารายการรองสุดท้ายพี่ชายนะครับนะนะอ่าน้องปิดมาได้แค่สิบสามองค์นะพี่นะจากเจ้านี้นะครับขอแบ่งเขามานะครับได้มาเพียงแค่สิบสามองค์พี่เปิดออกมาครับรายการนี้นะครับเนื้อว่านสาวหลง รายการนี้เปิดออกมาครับ โอ้โห รายการนี้ได้ฝังพลอยสะดือนี่ครับเลข code number หมายเลขเก้าตัวเดียวหลักเดียวฮะ เลข code number หมายเลขเก้าตัวเดียวหลักเดียวเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบสองฮะ ต่อมารายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามนะครับน้องขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน รายการที่สิบสามน้องขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมา รายการนี้รายการนี้รายการที่สามสิบรายการสุดท้ายเปิดออกมาเป็นเนื้อผงมหาเสน่ห์นะฮะด้านหลังฝังสาริกาคู่ เนี่ยเลข code number เลขสามสิบสองครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบสามครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบสามเลข code number สามสิบสองฮะนี่ฮะโอ้วันนี้ก็จัดมาให้นะพี่นะ นี่ฮะ สิบสามรายการพี่นะต้องขอบคุณที่พี่แบ่งมาให้นะฮะให้น้องๆได้เล่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ